éclair แต่ว่าจะใช้สูตรลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะลองทำดูว่าโอเคมันโอเคไหมไม่ได้ทำมาตั้งนานแล้วนะคะวันนี้จะมาสอนสูตรแบบง่ายๆนะคะ ใช้เอแคลร์แบบใช้ช้อนหยอด เพราะว่าใช้ถุงหยอดเนี่ยปกติมันต้องหยอดแล้วมันต้องใช้บีบมือค่ะเนี้ยมันไม่ค่อยถนัดแล้วมันก็จะแบบเละตุ้มเป๊ะก็เลยแบบใช้มือกับช้อนนี่หยอดนะคะ แบบง่ายๆนะคะเทคนิคง่ายๆนะคะ มาแบบรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวทำไปเผื่อคุณแม่ย่าด้วยคุณแม่ย่าเกิดเมื่อต้นมิถุนายนนี้เองแล้วก็เดี๋ยวลองทำเอแคลร์ดูนะคะ แบบสูตรฝรั่งนะคะ สูตรปกติจะใช้น้ำ 250 กรัมนะคะ เนยเค็ม 125 กรัมนะคะ แล้วก็แป้งเค้ก 125 กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลา 1/4 ช้อนชา ไข่ไก่ 3 ฟอง แต่ว่าวันนี้เมนูลัดจะลองทำดูเนื่องจากไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ จะใช้ทั้งหมดหาร 2 ใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีสูตรดังนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งของเนยเค็ม 125 กรัม อันใช้ 75 กรัมนะคะ แล้วก็สูตรน้ำ 250 กรัม อันใช้ครึ่งหนึ่งเหมือนกันก็ 125 กรัมนะคะ แล้วก็แป้งเค้กนะคะ จาก 125 อันใช้ 75 กรัม ทุกอย่างจะใช้ลดสูตรเป็นครึ่งหนึ่งหมดเลยนะคะ แล้วก็เริ่มต้นด้วยการที่ว่านำเนยลงไปลงหม้อเลยนะคะ ก็เดี๋ยวนำเนยลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำนะคะ น้ำเนยนะคะ ผสมกันนะคะ อันนี้เผอิญว่าจริงๆก็จะทำให้คุณแม่ย่านั่นแหละวันเกิดเพราะคุณแม่ย่าชอบทาน นะคะ แต่ว่า เขาทำเค้กกันแล้วแหละแต่ว่าวันนี้จะทำทานแล้วก็ลองดูเผื่อแม่ย่าได้ทานด้วย เดี๋ยวลอง เข้า ใส่เนยนะคะ เนยเค็มลงไป 75 กรัมลงไปในหม้อก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง ก็เผอิญจะทำทานด้วยนั่นแหละ ก็เลยแบบ งั้นก็ไลฟ์สดด้วยละกันเผื่อเพื่อนๆอยากจะลองทำดูแบบง่ายๆนะคะ เนยเค็มลงไป 75 กรัม อันนี้เพิ่งไปส่งลูกชายมานะคะ ลูกชายไปเรียน จะบอกว่า เด็กฝรั่งชอบวัฒนธรรมไทยมากนะคะ เนื่องจากคุณครูที่ห้องนะคะ คุณครูที่ห้องเนี่ยเขาให้สอนภาษาไทยในห้อง เพื่อนๆรู้ไหมว่าเวลาไปส่งแล้วเด็กๆฝรั่งอ่ะ เขาจะพูดคำว่า bonjour ปกติใช่ปะ bonjour สวัสดี ในภาษาฝรั่งเศส แต่ว่าในเมื่อสอนภาษาไทยไปทั้งหมด3คำ bonjour ก็จะกลายเป็นสวัสดีครับทุกคนเด็กฝรั่งนะคะ เด็กฝรั่งยกมือสวัสดีครับ และพร้อมกับพนมมือทุกเช้าที่เจอคุณแม่ Annie เวลาไปส่งลูกชายนี่ไปส่งมาตอนเช้า เด็กทั้งห้องอ่ะน่ารักแค่ไหนเด็กฝรั่งอ่ะเด็กฝรั่งยกมือสวัสดีครับ พร้อมกันทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอ่ะพอเจอหน้าปุ๊บ มันเหมือนกับแชมเปญอ่ะเด็กฝรั่ง เด็กไทยก็น่ารักนะเนาะเด็กฝรั่งพูดสวัสดีครับป่ะเป็นคนเด็กฝรั่งแล้วมาพูดว่าสวัสดีแล้วยกมือไหว้น่ารักแค่ไหนอ่ะ นี่ใส่เนยลงไปนะคะ75 กรัม น้ำแอนก็ใช้สูตรแบบ125 กรัมนะคะ125 กรัมนะคะ โอเคแล้วก็ทำการคนผสมอันนี้ไปแบบไวนะคะเพราะว่า อาหารฝรั่งขนมฝรั่งเพื่อนๆน่าจะไม่ค่อยจะโดนใจกันเท่าไหร่น่าจะเป็นพวกของคาวเนาะ โอเคทำการคนผสมก่อนนะคะ ใช้เวลาคนนานเหมือนกันแหละ ก็เผอิญจะทำเค้กฝากคุณแม่แล้ว ก็เลยงั้นก็ไลฟ์สดด้วยละกัน เพราะอย่างน้อยก็ทำไปด้วย ได้ไลฟ์โชว์ไปด้วยละกันเนาะทำการคนผสมก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเปิดปุ๊บ นี่ ใส่เนยลงไป อันนี้สูตรหาร2นะคะ เมื่อกี้ที่บอกไป คนผสมก่อน เปิดไฟแรงหน่อยนิดนึง จะได้ รีบสุก <laughs> เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ถูกใจขนมหวานไทย หรือว่าขนมพวกเค้กเท่าไหร่ ถูกใจพวกของคาวเนาะ เราก็ทำแบบสูตรง่ายๆแล้วกัน จะทำไปให้คุณแม่ คุณแม่เกิดเมื่อวันที่1มิถุนายน ทำคลิปไปละ3นาทีไม่ได้โพสต์เลย ต้มให้มันเนยละลายก่อนนะคะ สูตร ตำราเฉพาะตัวลายมือ สูตรตามนี้นะคะ เอแคร์เนยเค็ม 125 กรัม น้ำ 250 กรัม แล้วก็แป้งเค้ก 125 กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา เกลือวานิลา 1/4 ช้อนชา และไข่ไก่ 3 ฟอง แต่ว่าลดสูตร ไม่ได้ทำนานแล้วกลัวมันไม่ work อันเนี้ย เนยกับน้ำนะคะ อันนี้แอนลดสูตรทุกอย่างที่บอกไปทั้งหมดแอนหาร2เหลือครึ่งหนึ่งเนยเหลือ 75 นะคะ น้ำเหลือ 125 คนให้ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ รอให้มันละลายดีก่อน เดี๋ยวสายๆทำเสร็จก็เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดบ้านคุณแม่นะคะ รับจ็อบหลายอย่างนะคะวันนี้ เดี๋ยวไปทำความสะอาดบ้านคุณแม่ด้วย ค่าขนม YouTube ก็ทำ <laughs> หาตั๋วค่าเครื่องบินกลับไทย <laughs> ตลกละ จะได้ไหมเนี่ย ค่าเครื่องบินกลับไทย 1,000 ยูโร <laughs> ได้เงินไม่ถึง100 ยูโร <laughs> จะได้เงินกลับไทยไหมอ่ะ โอ้ย ชีวิตไม่มีงานทำ โอเค อันนี้คนสำเร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาก็บอกว่าใส่แป้งเค้กลงไป 125 กรัม อันนี้สูตรแอนบอกแล้วหาร2นะ ก็ใส่ 75 กรัมลงไป โอเค เนยละลายคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่แป้งเตรียมไว้แล้วนะคะ ใครอยากจะลองทำก็ลองดูนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ปึ๊บ มันง่ายมากนะคะ เดี๋ยวก็ทำแป้งก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ย ไวค่ะ คลิปนี้ไวค่ะ แบบสอนทำแบบง่ายๆนะคะ ทำ เอแคร์ เองก็ได้นะคะ เปิดไฟอ่อนก่อนปุ๊บ ปุ๊บ เปิดไฟให้อ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะ แล้วก็ทำการคนนะคะ คน คนผสมนะคะ เดี๋ยวขอคนแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง คนผสมก่อน ปึ๊บ ก็จะได้ตัวเนื้อนี่นะคะ เห็นไหมคะ ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่วานิลา ใส่วานิลาแล้วก็จะได้มีกลิ่นหอมๆ1/4ช้อนชานะคะ นี่ วานิลานะคะแบบขวดใครไม่มีไปซื้อได้นะคะเนี่ยเพื่อนๆมาไม่ถึง5นาทีเสร็จแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวก็ตีไข่ก็จบแล้วลงเข้าช้อนตี เข้ากันใส่วานิลาลงไปนะคะ1/4เอาแอนกะเอาแล้วกันนะคะ ปึ๊บ เอาให้มันหอมๆนะวานิลาไม่รู้1/4หรือเปล่า คนต่อนะคะปิดแก๊สนะคะปิดแก๊ส คนต่อพักไว้แล้วก็เดี๋ยวตีไข่นะคะ ตีไข่ลงไป3ฟอง นี่เห็นไหม จะเสร็จละแป๊บหนึ่งเอแคร์แบบง่ายๆนะคะทำเองได้นะคะ อันนี้ใช้สูตรครึ่งหนึ่งบอกไว้ก่อนนะคะแล้วก็ไข่ไก่นะคะเผอิญว่าสูตรเขาบอกว่าใช้ไข่ไก่3ฟองแต่ว่าของแอนน่ะใช้สูตรครึ่งหนึ่งแอนก็จะใส่ไข่ฟองครึ่งไม่ได้ก็เลยใส่2ฟองมันไปเลยนะคะปึ๊บนี่นะคะ ก็ทำการ ตีได้ครึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง เพื่อนๆลองไปทำดูนะง่ายๆทำเอแคร์ไม่ต้องง้อร้านนะคะเดี๋ยวจะปั่นแล้วนะคะแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะมาสอนเทคนิคการทำเอแคร์นะคะแต่ว่าแอนไม่ใช้ถุงมือนะถุงหยอด ปั่นให้เนียนนะคะเพื่อนๆ โอ้ พอเนียนปุ๊บแล้วก็ใช้ช้อนหยอดนะคะมันง่ายมากเลยค่ะแล้วเข้าเตาเปิดไฟอุณหภูมิ190นะคะ เดี๋ยวจะให้แม่ย่ากินวันนี้ โอ้ เนียนหรือยังเนียนแล้วเนาะ สวยงาม เนี่ย เพื่อนๆไปทำ5นาทีเนี่ยอันนี้8นาทีเพราะโมไปด้วยนะคะแล้วก็ทำการหยอดแบบใช้ช้อนก็ใช้ช้อนประกบกันนั่นแหละค่ะ แล้วใช้ถุงหยอดก็ได้นะแต่ไม่เคยเป็นคนที่ทำถุงหยอดแล้วไม่เคยถนัดเพราะว่าทำทีไรพอหยอดใส่ถุงปุ๊บพอหยอดปุ๊บ บีบมาแผลออกมาแบบ <laughs> ไม่ถนัดถนัดมือเอาแบบแม่ย่าสอนแบบใช้ถุงใช้นี่ช้อนประกบก็ตกแต่งให้มันแต่ถ้าใช้ถุงมันจะสวยไงแต่ไม่เป็นไรเอาแบบนี้แหละ เห็นไหมคะ นี่เรียบร้อยแล้วก็ทำการหยอดนะคะ ก็ใช้แบบนี้นะคะ ตัดขึ้นมาเห็นไหมคะ เป็นครีม แล้วก็มาหยอดให้มันสวยงาม นะคะ เนี่ยก็ตกแต่งให้มันเป็นทรง โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่ นี่ได้แล้วเห็นไหมคะนี่ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ แบบไม่ได้ใช้แบบเป็นทรงกลมๆแบบเมืองไทย แค่นี้มันก็ได้ละ จัดตกแต่งรูปให้มันสวยงามนิดนึง อันนี้ก็จะไปฝากแม่ย่าเดี๋ยวใส่ข้างในก็พอมันกลองมันพองโตแล้วก็ผ่าใช้มีดเนี่ยค่ะ ใช้มีดผ่าตรงกลางตอนมันเย็นแล้วนะคะ หรือไม่ก็ตอนที่มันร้อนอุ่นๆนิดนึงแล้วก็ผ่าพอมันโตแล้วเนี่ย ผ่าตรงกลางแล้วก็หยอดครีมลงไป อันนี้แบบเมืองนอกเขาก็ใช้หยอดครีมเข้าไปข้างในนะคะในไส้ แอนใช้แบบสำเร็จรูปเลยเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ บีบปุ๊ดเข้าไปเลย แล้วก็ข้างหน้าก็ตกแต่งด้วยช็อกโกแลต เอาช็อกโกแลตไปละลายด้านหน้านะ แล้วก็ตกแต่งละลายแล้วก็เอามาตกแต่งด้านบนเค้กอ่ะ มันก็จะเป็นยำโรแบบฝรั่งแบบทรงยาวๆ อันนี้ แล้วแต่จัดนะคะ อันนี้ไม่เป็นไร ไม่คำนึงความสวย <laughs> คำนึงว่าได้กินพอละ โอเค นี่ ง่ายๆ เพื่อนๆเห็นไหม ถ่ายจาก เนี่ยค่ะ อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆ โทษทีค่ะ เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย ใช้ช้อนประกบตกแต่งอย่างเงี้ยเอานะคะ แต่ว่าตกแต่งตะล่อมตะล่อมให้มันสวยๆหน่อยนะคะ เผอิญแอนก็ <laughs> ตะล่อมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาใช้ช้อนเนี่ยง่ายดี ใช้เครื่องบีบก็ดีนะคะ มันก็จะสวยนิดนึง บีบให้มันเป็นทรงแบบที่เขาทำขายอะค่ะ นี่เราถนัดแบบเอาง่าย เสร็จไว กินได้จบ แล้วก็เปิดเตาอบไว้นะคะ 190 นะคะ เซลเซียสนะคะ แล้วก็เข้าอบประมาณเท่าไหร่วะ 12 นาที มันก็จะกลองโตนะคะ พองโตแล้วแต่รูปร่าง ของเมืองไทยเขาก็หยอดครีมด้านในเนาะ ก็พอเราอะมันอุ่นๆ ประมาณกลางๆนิดนึงใช่ไหมเพื่อนๆ เราก็ใช้มีดผ่ากลางเพื่อรอยัดไส้ พอเย็น ไอเอแคร์เย็นแล้วค่อยหยอดนะคะ เพราะถ้าความร้อนมันร้อนจัดอย่างเงี้ย แล้วหยอดครีมมาตรงกลางละลายค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วบอกเพื่อนๆเฉยๆว่าสูตรมันง่ายมาก แต่ว่าคงไม่รอจนสุก เพื่อนๆก็ลองเข้าเตาอบแล้วก็ไปลองทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 15 ถึง 12 นาทีถึงก็ดูลองเช็คดูแล้วกันนะคะ แล้วแต่เตา เพิ่นเตาที่บ้านเนี่ย มันไม่ค่อยได้มาตรฐานแล้วรอซื้อใหม่อยู่ค่ะ ถ้ามันนานเกินไปมันก็คือไหม้ <laughs> เพราะว่าเตาที่บ้านมันใช้ประมาณเกือบเท่าไหร่อ่ะ แฟนบอกว่าประมาณเกือบ 20 กว่าปีแล้ว มันก็เลยไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่ บางทีถ้าอุณหภูมิเขาบอกเท่านี้ เราใช้นานไปก็ไหม้ค่ะ อย่างนี้แล้วแต่เตาเพื่อนๆนะ ไป adapt เอาเองนะคะ แต่ตามสูตร 190 ไฟนะคะ แล้วก็ ประมาณ 12 ถึง 15 นาทีก็สุกแล้ว อันนี้ทำแบบกี่ชิ้นได้กี่ชิ้นได้กี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอา10 ชิ้นเดี๋ยวกลางวันไปฝากแม่ วันเกิดแม่ยังไม่ได้ลงคลิปทำคลิปแล้ว ช่วงเดือนที่แล้วก็วันเกิดลูกมันติดติดกัน29 พฤษภาวันเกิดลูกชาย1 มิถุนายนวันเกิดคุณแม่เดี๋ยวเดือนอาทิตย์หน้าวันเกิด Annie ทำเองกินเอง ทำเค้กเองทำอาหารเองฉลองเองจัดบ้านเองจบข่าว ประหยัด เรียบร้อยแล้วจะบอกเพื่อนๆว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูนะคะแป๊บนึง ปึ๊บ อันนี้ใช้แบบช้อนนะคะตกแต่งเอาถ้ามันเพื่อนจะทำให้มันสวยๆเพื่อนก็ตกแต่ง ประดิษฐ์ประดอยมันหน่อยแล้วกันเนาะให้มันกลมๆให้มันเนียนๆอันนี้ของแอนก็จะเข้าเตาละ แอนไม่ได้เข้าเตานะ <laughs> ขนมเอแคลร์เข้าเตา นี่เสร็จแล้ว เพื่อนๆจำสูตรได้ใช่ไหมคะทุกอย่างนะเดี๋ยว ส่งแปะไว้ที่คอมเมนต์นะคะลองไปทำดูอันนี้สูตรวันนี้ได้แค่นี้เพราะว่าใช้สูตรครึ่งเดียวแบ่งครึ่ง เพราะว่าเช็คเตาอบมันเริ่ม จะพังแล้วค่ะก็เลยแบบว่าบางทีมันคุกก็ไหม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า190นะเปิดไฟ190ประมาณ 15-20 นาที นี่ตามนี้นี่ตามนี้เขียนสูตรไว้ แล้วก็พอจบแล้วเนี่ยเข้าเตา อันนี้ สำเร็จมากเลยอ่ะขี้เกียจทำ วิปปิ้งครีมใช่ไหมคะพอเข้าเตาอบแล้วประมาณ 15-20 นาทีเช็คแล้วแต่เตานะคะของเพื่อนๆพอมันสุกเหลืองแล้วอ่ะกำลังร้อนอุ่นๆไม่ต้องเย็นนะคะเพื่อนๆก็เอามีด ผ่าตรงกลาง เปิดให้มันมีการยัดไอตัววิปปิ้งครีมไปได้นะคะ เนี่ย เปิดฝาไว้นิดหนึ่งตอนอุ่นๆแล้วพอมันเย็นปุ๊บเพื่อนๆก็เอาเนี่ยตัวง่ายดีอันนี้บอกสะดวกบีบครีมลงไปข้างในนะตรงไส้ตรงกลางนะคะแต่ตอนเย็นแล้วนะคะตอนเอแคร์เย็นแล้วนะเพราะถ้าไม่เย็นความร้อนประกบกับความเย็นมันก็จะละลายเป็นน้ำนะคะเสร็จแล้วด้านบนเนี่ยเอาช็อกโกแลตไปละลายนะคะแล้วก็ตกแต่งเป็นครีมช็อกโกแลตด้านบนแต้มแบบเอแคร์ฝรั่งนะคะก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเข้าเตาอบเลยนะคะก็เสร็จแต่ว่าไม่โชว์ตอนสุกนะคะเพราะว่ามันนานอ่ะ นี่เตาอบมันเก่ามากเพื่อนๆจะบอกว่ามันเก่าจนกระทั่งบอกว่าทำไมใช้น้ำร้อนเพราะว่าเตานี้มันเป็นเตาพิเศษเพราะว่าเข้าไปแป๊บเดียว5 นาทีไหม้เอาน้ำร้อนมาช่วยบรรเทาความร้อนกลัวมันไหม้อันนี้โอเคเสร็จแล้วทิ้งไว้ 15-20 นาทีแต่ของแอนจะทิ้งไปประมาณ 10 นาทีแอนก็เริ่มจะต้องไปตรวจดูแล้วเพราะว่ามันเกิดอาการไหม้ได้เพราะเตานี้มันเตาเก่ามากไม่ยอมซื้อใหม่สักที <laughs> แพง จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็เพื่อนๆเดี๋ยวแอนเขียนสูตรไว้ใต้ล่างนะคะอย่าลืมนะคะหลังจากที่ คอยเช็คขนมเอแคร์ว่าถ้ามันเริ่มโตแล้วเนี่ย แล้วมันสุกเช็คเรียบร้อยแล้วแต่เตาก็ทำการ พอเอาออกมาแล้วก็ อุ่นๆนิดนึงก็ผ่ามีดนะคะเอามีดผ่าตรงกลางนะคะเพื่อรอใส่ไส้ครีมนะคะแล้วก็รอจนกระทั่งเย็นก็เอาวิปปิ้งครีมของเพื่อนๆน่ะบีบเข้าไปไส้ตรงกลางนะคะตอนเย็นแล้วนะคะแล้วก็ แต่งเติมด้วยช็อกโกแลตแล้วแต่เพื่อนๆช็อกโกแลตละลายแล้วก็โปะหน้าจบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะกลางวันก็ทำข้าวคลุกกะปิ <laughs> ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะ กลางวันจะทำข้าวคลุกกะปิแล้วก็ อ่านหนังสือค่ะ สิ้นปีจะไปสอบ วีซ่า จะรอดเปล่าไม่รู้ยากเหลือเกินโอ้ยอยู่เมืองไทยภาษาไทย ก็พูดกับคนไม่รู้เรื่องแล้วภาษาอังกฤษก็งงกันไปเอาภาษาฝรั่งเศสอีกตาย <laughs> จะได้ไหม นี่ของรอทำวันเกิดอาทิตย์หน้านะคะวันเกิด Annie ว่าจะทำทอฟฟี่เค้กนะคะ เสียดายเตาไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่ มันบ้าๆบอๆเตานี้ต้องคอยเช็คมัน ความร้อนเดี๋ยวมันก็จะเริ่มโตนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคอยเช็คนะคะแล้วเตานะคะแล้วก็วันคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละต้องจบ ไปก่อนแล้วรอไปทำชมนะรอไปทำดูนะคะแล้วก็สูตรเดี๋ยวเขียนไว้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเผื่ออยากจะลองทำดูแต่วันนี้ที่ทำได้แค่นี้ก็ครึ่งหนึ่งนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโอเคว่าอาเบียงตูเมซี่พคุอัทูสขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ